เรื่องหัวจะปวดของแมนยูไนเต็ดหลังเกมแพ้เพื่อนรักลิเวอร์พูลแบบคาบ้าน บอกเลยโคตรเยอะ เมื่อทีมแพ้เรื่องไม่ดีไม่ดีก็เข้ามาเยอะมากเสียงวิจารณ์ก็ถาโถมและสิ่งต่างๆก็จะโถมเข้ามา จริงๆว่าจะไม่มีคลิปแล้วนะวันนี้แต่ไม่มีไม่ได้ว่ะแม่งเรื่องเยอะจริงๆทั้งเรื่องสัมภาษณ์นักเตะสัมภาษณ์เทนฮาร์ดเมียนักเตะนักเตะเดินออกจากสนาม เยอะแยะไปหมดนะครับในจะพวกนักวิจารณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นจิมมี่คาราเกอร์ไม่ว่าจะเป็นอ่าโอเลกุน่าโซชาหรือว่า อ่าแฮร์รี่แฮร์รี่แกรี่เนวิลอ่าคือเยอะมาก เริ่มที่ใครก่อนดีวะอ่ะขอเริ่มที่แกรี่เนวิลก่อนแล้วกันเนวิลบอกว่าเอนิออสน่าจะยังไม่คิดปลด เทนฮาร์ดตอนนี้นะครับแต่ หลังจากฟีฟ่าเดย์เนี่ย เทนฮาร์ดจะได้ทั้งอูกาเต้ได้ลุคชอได้ฮอยลุนกลับมาคือไม่มีข้ออ้างอื่นๆแล้วนะผลงานของคุณต้องดีขึ้นและต้องเก็บผลการแข่งขันได้ดีขึ้นส่วนจิมมี่คาราเกอร์ครับเพื่อนซี้ของแกรี่เนวิลบอกว่า เขาเขาแปลกใจนะที่ทีมแบบหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างแมนยูไนเต็ดอะ ยังให้โอกาสกับเทนฮาร์ดต่อทั้งที่ฤดูกาลที่แล้วจบที่แปดนะครับคือเขาไม่ได้สนใจว่าจะได้เอฟเอคัพหรือเปล่าไงเพราะปกติแล้วทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดไบเยิร์นมิวนิกหรือทีมใหญ่ๆครับแค่ทีมจบสักที่หกที่เจ็ดเขาก็เปลี่ยนโค้ชกันแล้วอะแต่แมนยูเลือกที่จะเก็บเทนฮาร์ดไว้นี่คือความเห็นของจิมมี่คาราเกอร์นะ ต่อด้วยใครตีโอเลกุน่าโซชาแล้วกันครับเขาบอกว่า เอ่อการที่ประสบความสำเร็จหรือการคว้าแชมป์เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้หมายความมันคือความถูกต้องและมันไม่สามารถปิด ความแล้วความผิดพลาดหรือความผิดได้อะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปอะไรเงี้ยซึ่งของโอเล่เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาพูดอะไรได้นะครับคือเทนฮาร์ดเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องแต่มีความสำเร็จนะ ของโซชาเนี่ยนอกจากไม่มีความถูกต้องแล้วไม่มีความสำเร็จด้วยเพราะฉะนั้นโซชาไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาวิจารณ์อะไรเทนฮาร์ดครับคือบางคนบอกคิดถึงโซชาโซชากลับมายังดีกว่า เชื่อผมเถอะไอตอน สี่สิบ กับ ห้าสิบแม่งเหี้ยกว่านี้เยอะนะครับอ่ะทีนี้ต่อด้วยสัมภาษณ์ของนักเตะบ้างนะครับ อ่าบรูโน่แฟร์นันด์แล้วกัน ก็พูดถึงคาเซเมโร่กับเมนูเนาะโดยพูดถึงคาเซประมาณว่า คาเซเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์นะครับไม่มีอะไรที่ต้องจะไปปรึกให้คำปรึกษาหรือไปสอนอะไรคาเซแล้วส่วนเมนูก็เป็นอนาคตของทีมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเขาพูดถึงสองคนนี้เพราะสองคนนี้คือหนึ่งในต้นเหตุของการที่ทำให้แมนยูเสียทั้งสามประตูเนาะ แต่บรูโน่เองเมื่อคืนนี้ก็สอบตกนะผมเนี่ยรักเขามากทุกคนรู้นะครับแต่แบบเมื่อคืนนี้มึงมึงสอบตกในฐานะกัปตันทีมนะ แต่ก็ยังดีที่ว่ามี passion มีอะไรมีแบบสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้บ้างอยู่นะครับก็ต่อด้วยใครดีวะเรื่องคาเซแล้วกัน ตอนแรกมันมีภาพว่าคาเซเดินออกจากสนามใช่ไหมแล้วต่อมาเขาก็บอกว่าแค่ไปเอาของเฉยๆไปลงจอดรถแล้วก็จากนั้นก็กลับเข้ามาในสนามเหมือนเดิมแต่ปัญหามันอยู่ที่หลังจบเกมครับก็ แฟนบอลบางกลุ่มก็เยอะไปจริงๆนะไปคุกคามเขาถึงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวอะไรเงี้ยจนกระทั่งภรรยาของเขาต้องเอารูปแบบความสำเร็จอะรูปถ้วยรางวัลอะไรต่างๆนานาของคาเซเมโร่มามันกับมามาสวนกลับซึ่งผมมองว่าไม่ควรไม่จำเป็นนะครับคือเมียเขาอะสิ่งที่ต้องทำคืออยู่นิ่งๆครับแล้วให้คาเซเมโร่นะใช้ฟอร์มในสนามกลบเสียงวิจารณ์เพราะอะไรเพราะการที่ภรรยาของคาเซเมโร่เอา ถ้วยรางวัลต่างๆของคาเซมา มาโชว์แบบเนี้ยมันมันเขินอะสำหรับผมนะเขาเขินไม่รู้แต่แฟนผีผมเขินเพราะอะไรเพราะกับแมนยูอ่ะเขามีแค่เอฟเอคัพกับลีกคัพอ่ะไอแชมเปี้ยนลีกเอยลีกคัพเอยต่างๆนั่นไอ ไอลาลิก้าต่างๆเขาไม่ใช่ได้กับแมนยูไงและที่สำคัญถ้วยรางวัลที่คาเซเคยได้มาทั้งชีวิตที่มีพรีเมียร์ลีกไอลาลิก้าหลายสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้าสมัยมันไม่ได้ทำให้เขาไม่ผิดพลาดในวันเมื่อวานนี้ไงครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือเมื่อผิดพลาดก็แค่แก้ตัวใหม่นะคือไม่ควรทำนะครับ ต่อด้วยใครดีวะ เอ่อ อ่ะเทนฮากแล้วกันนะครับคือมันเยอะจนแบบจำไม่หมดนะเทนฮากพูดหลายอย่างมากขยันพูดมากไม่รู้เป็นพูดอะไรนักหนาทีมแพ้แทนที่อยู่เงียบๆหรือพูดอะไรแค่น้อยๆเสือกพูดเยอะนะครับก่อนเกมก็ไปบอกเขาว่าเนี่ยกูเนี่ยยังยืนยันคำเดิมนะกูเนี่ยได้แชมป์เยอะที่สุดเป็นรองแค่เป๊ปนะในสองปีนี้เนี่ยกูนี่คือโค้ชที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในอังกฤษแล้วนะมีแค่เป๊ปคนเดียวที่ จบดีกว่ากูอะไรเงี้ย เมื่อคืนนี้ พอเขาบอกว่าคุณคิดว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าคุณ คุณต้องรับผิดชอบมากกว่านักเตะไหมบอกไม่นะผมไม่คิดอย่างนั้น ถ้าสิ่งที่ผมทำมันผิดผมคงไม่สามารถชนะทีมใหญ่ๆในเกมใหญ่ๆได้จนคว้าแชมป์สองถ้วยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะ move on มึงการที่มึงได้สองถ้วยนั่นคือเหตุผลที่มึงได้อยู่ต่อไงเอฟเอคัพแต่ถ้าผลงานมึงไม่ดีมึงก็มึงก็ปลิวไง เนาะแล้วก็อะไรนะผมไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์อย่าเสกความสำเร็จได้ในแป๊บเดียว คืออย่างน้อยไม่ได้บอกว่ามึงต้องสำเร็จหรือไปลุ้นแชมป์เว้ยแต่ มึงอย่างน้อยๆมึงต่อบอลให้มันเกินสี่จังหวะก่อนนะครับและต่อมานี่เด็ดสุด เขาบอกว่าสองปีที่ผ่านมา เขาพาทีมจบได้สองถ้วยใช่ไหมเขาบอกว่าฤดูกาลนี้ สิ้นสุดฤดูกาลนี้มาดูกันว่าเขาจะได้ถ้วยไหนนี่ไม่ธรรมดาคือเทนฮากเขามีความมั่นหน้าสูงมากนะ เออมั่นหน้ามากนะครับคือแบบบางมุมมันก็ชอบอะแต่บางทีมึงแพ้มึงพูดให้น้อยหน่อยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเยอะนะจริงๆมีอีกนะแต่ผมรวบรวมมาได้ไม่หมดนี่ก็ห้านาทีกว่าแล้วก็กดติดตามช่องนี้และช่องสำรอง ตามใจพามไม่ใช่ตามใจพามขอโทษที ภามอยากคุยไว้ด้วยมีทั้งช่อง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ